ไม่ได้ยังนะ ได้ยังเนี่ย
โอ้ยได้พักในยาครับช่วงนี้บ่มีเงินบ่มี
โอ้
บ่ได้กินขายหรอกไง
โอ้อันนั้นยังนะ
อันปอดหมูกับเนี่ยมัน
โอ้เนี่ย หมดแล้วบ่
ปอดเหลืออยู่สองอันน่ะ
บ่
แมน
เท่าไหร่ทุงนี่
อัน ซื้อกระดูกซื้อดูแถมปอด
อ๋อโอ้ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ครับผม วันนี้นะครับทีมงานนะครับมีพากันไปตลาดพี่น้อง ตลาดอยู่อะไรนะ ตลาดน้ำเต้า คาฟูบ่ชื่อน้ำเต้าบ่
มันมีลูกน้ำเต้า
โอ้ตลาดน้ำเต้าพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าอยู่ตลาดมีอย่างเนี้ย เตรียมพร้อมแล้วข้าจะถ่ายอยู่นี่แหละเบาทุกคนไปเบิ่งกันเลยครับ นั่น
เป็นที่
ติดไฟแดงอยู่พี่น้อง
แล้วก็มาตัดใส่กันเลย
ใช่ต่อกันเรื่อยๆติดไฟแดงอยู่ใต้ทางด่วนนะครับผม กำลังจะไปแม่ทางด่วนมา <laughs> ทางด่วนเนาะทางด่วนเทิงนี่พี่น้อง โอเคครับติดไฟแดงอยู่ครับ เหลือจากนาที3 2 1 0ไป ถึงแล้วครับผมนี่ครับผมมันมีรูปน้ำเต้าพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าตลาดน้ำเต้าเอ้า รถที่หลายเนี่ย วันผิดพร้อมพี่น้อง รถเต็มเลย รถเต็มเลยรถเต็มเลย ตลาดน้ำเต้านะครับโอ้วันผิดคนหลายคนนะ อยู่ บ่เกินขี่จักรยานมาบ่เกิน2 นาทีพี่น้องฮอดถ้าบ่ติดไฟแดง
ทีเดียวก็ถึง
โอ้แป๊บเดียว ตลาดครับบรรยากาศอยู่ที่ตลาดครับผม
อยากพักแถวเนี้ยถูกๆเลย
นะครับ
ผมมาซื้อกับหม้อ20 บาทกับถุงมะเร็งเนี่ย
คนหลายพี่น้อง
เรื่องรั่ว
อ๋อ
กำลังไปไม่ชัดป่าวะ
หาที่จอดกันเรา โอ้คนหลายพี่น้องตลาด
พูดหมดแล้ว
คนเยอะคนเยอะ <laughs> แอปคนห้องอย่างคนย่ออย่างบ่ฮู้เรื่องกันเพิ่น <laughs> มันก็สิครับสิเว้าภาษาไทยก็สิ มาเด้อมาซื้อเด้อมาซื้อของสิว่าอย่างนี้ครับโอ้นี่ครับบรรยากาศภาพตลาดน้ำเต้านะครับผม อยู่แถวๆคาฟูเด้อพี่น้องห้างคาฟู ของเยอะของเยอะ เอามาพ่อทีมงานเลยพี่น้องพี่ทีมงานหอเดียวกัน มาจะซื้อไปแล้วพี่ ไม่ได้ยังนะ
ฮะ
ได้ยังเนี่ย
โอ้ยได้พักในยาครับช่วงนี้บ่มีเงินบ่มี
โอ้
บ่ได้กินขายหรอกไง
โอ้อันนั้นยังนะ
อันปอดหมูกับเนี่ยมัน
โอ้เนี่ย หมดแล้วบ่
ปอดเหลืออยู่สองอันน่ะ
บ่
แมน
เท่าไหร่ทุงนี่
อัน ซื้อกระดูกซื้อดูแถมปอด
อ๋อโอ้ในร้านอยู่ไหน
ซื้อกระดูกสองเลยฮะใต้ดินร้านนี้ใต้ดินครับ
เอ้ามันชั้นใต้ดินบ่นี่
แมน
โอ้พี่น้องเดี๋ยวพวกเอาสกุลยีผ้าเลาะเพื่ออะไรบัตรนี่มีชั้นใต้ดินพร้อมเพิ่นว่าครับเอาโอเคครับ
ต้มปอดจะเป็นต้มพง
นี่ครับผมโอ้ร้านนี้คือที่ เล่ขายผักขนาดเนาะร้านนี้เนาะ โอ้นะโอ้กระหล่ำมีแต่หัวใหญ่ อ๋อมึงพี่น้องกระหล่ำ แสดงว่าเพิ่นขายเป็นหัวเลย
闽江铁啊未？
โอ้ได้ขายกระหล่ำพี่น้อง เดี๋ยวค่อยออกมา หมดก่อนบ่ หัวละเท่าไหร่ น้องกระหล่ำคุณนะ ถูกไหมถูกไหมอยู่ เดี๋ยวค่อยมา <coughs> มาเรื่อยแล้วมันมีมาเรื่อยแล้ว โอ้ของหลายครับของหลายใหญ่ เนาะ นี่ครับผม คนหลายพี่น้องคนหลายหลายขนาดเลย ถ้าอยากปิดกับคนเทิงปิดแล้วก็ได้ถ้าจะปิดนะ ถ้ามีวางในปิดถ่ายก็ถ่ายก็ได้ อันนี้จะเป็นร้านขายมีฮอตอันหน่อไม้ นี่ครับหน่อไม้ หน่อไม้ก็มีนะครับ ผักมีหลายอย่างผักก็มีค่ายบ้านเฮาขึ้นค่าย ผักคะน้านะครับ นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นร้าน ขายปลาหมึกนะครับผม ขายอาหารทะเลปลาหมึกกุ้งแห้งนะครับโอ้กุ้งแห้งตัวใหญ่ครับ
นี่มันจะดับแล้ว
แบนหมดหรือเปล่า
แค่นี้
เห็นไหมมาเนี่ยเก็บไว้ครับโอ้ปลาหมึกโอ้โหนะนี่ตัวใหญ่ปลาหมึกพี่น้อง หมึกแห้งไหม หมึกแห้งหมึกกระต่อย นี่หมึกกระต่อย หมึกกระต่อย นี่ก็จะเป็นร้านขายลูกซอกลูกชิ้น โอ้มี มือแรกครับที่มาครับตลาดใกล้ๆครับที่ผักบ่าวสกลครับผมนี่ละ เดี๋ยวเดินเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้นี่ว่าชั้นใต้ดิน ไปเบิ่งชั้นใต้ดินนั่นแหละ มีชั้นใต้ดินป่ะพี่น้อง นี่กำลังลงไป ชั้นใต้ดิน โอ้เคียงเนื้อเคียงเนื้อเคียงหมูอยู่ใต้พี่ตัวนี้ โอ้อาหารสดพี่น้องโอ้ทางใต้พี่นะ เอาพอแล้วอาหารสดพี่นะ พี่ โอ้เป็นชั้นใต้ดินโอ้ปีกไก่คอเป็ด คอเป็ดคอไก่นะครับ <coughs> นี่เป็ดพี่น้องปอดตัวใหญ่ครับวะตัวละพันนะท่าน เป็ดนะ นี่อาหารทะเลนะครับเนื้อหมู ครับปอดหอยอยู่พุ่นนะ เนื้อกากหมู เนื้อหมูเนื้องัว เนื้องัวยังเห็นมีแต่หมูครับตอนนี้ โอ้ฝั่งนี้เป็น กุ้งพี่น้อง กุ้ง หอยนางรมแล้วก็ ปลาแซลมอนครับโอ้กุ้ง โอ้คุณนะพี่น้อง มีหมดทุกอย่างเลยตัวนี้ อยู่ที่ว่าผมมีเงินซื้อยังไง <laughs> นะครับโอ้ หลาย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  เดินเรื่อยๆก่อนพี่น้องเดินเรื่อยๆพาพี่น้องเลาะกันมื้อนี้นะครับ เลาะไปเรื่อยๆตลาดน้ำเต้าเนาะเพื่อนเดินเนาะเพราะว่าอยู่ข้างหน้ามันเป็นรูปน้ำเต้าพี่น้องมันไทยเคยมาตลาดนี้นะครับ คอมเมนต์มาเลยพี่น้องคอมเมนต์มา มันไทยมาตลาดนี้คอมเมนต์มาเลยเด้อ ใครเคยมานะครับผมใครอยู่แถวๆบ่าวสกลอยู่เนาะ กระดูก ใจปอดหน้ากากหมูหนังหมูลิ้นหมู นะครับ <coughs> อันนี้คือชั้นใต้ดินเลยพี่น้องนะครับ ชั้นข้างล่างนะครับ ชั้นใต้ดิน โอ้บักหุ่งก็มี25 บาท25 เหรียญไต้หวัน ครับผม โอ้ร้านนี้คนหลายแสดงว่าเพิ่นขายถูกด้วยนี่ขายยัง ครับผมขายอาหารทะเลปลา แต่ว่ายังไม่เห็นร้านเนื้องัวอยู่พี่น้องส่วนมากมีแต่เนื้อหมู ถ้าร้านใดคนหลายๆแสดงว่าเพิ่นขายดีขายถูกพี่น้อง ถ้าร้านใดหลายๆ นะครับ <coughs> หน่อไม้พี่น้องโอ้ไปแกงมาเลยเนาะคุณนะ หน่อไม้ปลาหมึกน่าจะตัวละ <laughs> ตัว150 เหรียญไต้หวันนะครับ โอ้ปลานิล ปลาหมึก ห่วยปลายังนี่ยาวๆนี่ ตัวละ220นะครับเขาจะขายเป็นตัวได้พี่น้องครับเป็นตัวกัน ขายเป็นตัวกันเลย ขายเป็นตัว <coughs> นะครับนี่ก็เป็นหอย ครับมีหอย เป็นหอยลายคือบ้านเฮาแหละพี่น้องเป็นหอยลายหอยอย่าง
ละ50ยังเอาไปพัดดีไหมนะ
คือเนาะ
แต่ตัวมันน้อยเนาะน้อยเนี่ยเวลาพัดมาแล้วมันแบบ เสียงหอยขมหอยขม
เออ <laughs> หอยขมก็มีปะ
ต้มพะโล้
ขาหมูพี่น้องเอาต้มพะโล้ ขาหมูต้มพะโล้นะครับส่วนมากที่มีแต่ร้านหมูบ่มีร้านเนื้อเนาะ
ไปหาผงพะโล้ก่อน
บ่มีร้านเนื้อเลยมีแต่ร้านหมู อ๋อร้านนี้ยังห้อยกับเป็นซี่โครงอยู่พุ่นนะ โคตรดีเลย
นี่ก็ขาหมูเนี่ยร้านนี้เยอะกว่า
นี่ร้านนี้อะไร
แต่ไม่ค่อยมีใครซื้อร้านนั้นแสดงว่าถูก
ร้านนี้เป็นร้านสุดท้าย สุดละพี่น้องครับนี่สุดละ ประมาณนี้นะครับผมตลาดน้ำเต้า โอเค ไป อันนี้เป็นโซนด้านนอกพี่น้อง
ใส่ใหญ่โคตรเยอะเลยอ่ะ
ฮะ ไส้ใหญ่บ่
กินได้วะ
ไหน
ไส้ใหญ่ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นี่ใส่ตามที่คุณอยากกินนี่
เมียนเท่าบาทล่ะ
กินบ่ล่ะ
ถามราคาแล้ว กระเพาะหรือเปล่า
ฮัลโหลไอ้ต้ม หน่อไม้ดองอ่ะ
อืม
นั่นน่ะ
เนี่ยตัวเนี้ย
หลอดนะ
เมียน
คือกับเลยนะหลอดคอมันน่ะ
เมียน ใช่ใช่
เนาะ
ถามดูดิ
ต้มคือดิ
ถามดูไหม
หลายก็ต้องเรา
ถามดูราคาเท่าไหร่ โอ้แต่ว่าเยอะ ครับคนหลายพี่น้อง ส่วนมากเคียงหมูนี่เต็มเลยนะครับ เมียนกระเพาะ ไส้ตันไส้อ่อนมีหมดเลยพี่น้องนะครับผม ไส้อ่อนไส้ตัน
คนนี้ลากเนี่ย
ร้านนี้คือคนหลายแต่ ถ้าร้านใดคนหลายนี่แสดงว่าเพิ่น ขายถูกพี่น้องขายถูกขายดี
ได้แล้วแม่ค้างาม
<laughs> แม่ค้างาม หลายแม่ค้างามมาสั้นดิวว่าครับ นี่ครับด้านนอก ปลานอกปลานิลนะครับโอ้หลายหลายครับ โอเคใครเคยมาอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับวันนี้พามาเดินตลาดน้ำเต้าครับเดี๋ยววันนี้ที่พากันซื้อของก่อนนะครับจักสีพากันได้อย่างตอนนี้พาพี่น้องย่างหล่อซื้อนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คือเก่าพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจบ่าวสกลคนสว่างกันเด้อครับผม คลิปนี้เดี๋ยวบ่าวสกลขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ